สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Tanutchanya อีกครั้งนะคะ วันนี้ Teacher จะมาสอนวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอน เด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมเราจะต้องล้างมือถึง 7 ขั้นตอน ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า เชื้อโรคนั้นมีขนาดเล็กมากๆ และก็สามารถติดอยู่ตามซอกนิ้ว ตามหลังนิ้วมือทั้ง 5 ล้วนแต่เป็นบริเวณที่เรานึกไม่ถึง จึงทำให้ล้างเชื้อโรคได้ไม่หมด เพื่อทดลองล้างมือ 7 ขั้นตอน ว่าจะช่วยให้มือสะอาดได้มากแค่ไหน Teacher จะสวมถุงมือสีขาว เพื่อให้เห็นชัดว่าบริเวณใดสะอาดทั่วถึง และจะใช้สีน้ำเงินแทนสบู่ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 เริ่มล้างมือด้วยน้ำและสบู่ โดยใช้ฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่ 2 ถูฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหน้า ขั้นตอนที่ 3 ถูหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลัง ขั้นตอนที่ 4 ขัดข้อนิ้วมือด้านหลังบนฝ่ามือ
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือและโคนนิ้ว
ถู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 
ขั้นตอนที่ 6 ถูปลายนิ้วมือและเล็บ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบข้อมือ จะเห็นได้ว่าสีน้ำเงินอยู่ทั่วบริเวณมือแล้ว เท่านี้มือของเราก็จะสะอาดปลอดภัย ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เมื่อไหร่จึงควรล้างมือ ก่อนหยิบอาหาร ก่อนสัมผัสใบหน้า หลังเข้าห้องน้ำ หลังปิดปากจากไอจาม และเมื่อมือเปื้อนสิ่งสกปรก เพื่อเป็นการทบทวนวิธีล้างมือทั้ง 7 ขั้นตอน Teacher จะชวนเด็กๆทุกคนมาเต้นเพลงล้างมือบ่อยๆกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว อย่าลืมชวนผู้ปกครองมาสนุกไปพร้อมๆกันนะคะ เตรียมตัว
ล้างมือบ่อยๆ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  ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคร้ายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย
ล้างมือบ่อยๆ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 
ล้างมือบ่อยๆนะคะ จะได้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสตัวร้าย สำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้ว พบกับ teacher ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ